เงินเดือน 20 ใบเทา พอจริงหรือสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ่นในรายการ Howdy Peoples นะคะ และเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองอีกเช่นเดียวกันค่ะ กรุงเทพชีวิตดีๆ ที่ลงตัว เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกันคะกับป้ายประกาศที่เราเห็นได้ตามจุดต่างๆ ของมุมเมือง การใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ไม่เคยง่ายเลยนะคะ เพราะมันเต็มไปด้วยค่าใช้จ่ายภาษีทางสังคม การแข่งขันในเรื่องของการหางาน การรับมือกับความต้องการมากมาย ที่อาจจะเกิดจากทั้งตัวเราเอง หรือจากบริบทสังคมภายนอก แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเรื่องของการจัดการเงินเดือนให้เหมาะสมสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ทำให้คุณไม่รู้สึกว่าเครียดจนเกินไป หรือว่าจะต้องดิ้นรนในทุกๆวันค่ะ วันนี้นะคะนุ่นลงพื้นที่อีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าคราวนี้ได้ไปสัมภาษณ์หนุ่มสาวชาวออฟฟิศว่าเงินเดือน 20 ใบเทาหรือ 20,000 บาทเนี่ยเพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเขาหรือเปล่า ทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้อาจจะเริ่มมีคำตอบภายในใจกันบ้างแล้ว ลองดูความคิดเห็นของหนุ่มสาวชาวออฟฟิศกันหน่อยนะคะว่านี่แหละใช่เลย คุณคือตัวแทนหมู่บ้านที่พูดแทนเราไปแล้วนะคะ หรือคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่า 20,000 บาทเนี่ยเพียงพอไหมต่อการใช้ชีวิตแบบวิถีชาวกรุง ไปฟังกันเลยค่ะว่าพวกเขาจะว่ายังไงกันบ้าง
ถ้ามีเงินเดือน 20,000 บาทคิดว่าพอใช้ไหมคะในกรุงเทพ
ไม่น่าจะพอค่ะวันนี้ก็ได้ประมาณยังไม่พอเลยค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายสิ่งแวดล้อมก็คือมัน up ไปเรื่อยๆอะไม่น่าพอ
ไม่พอครับ ค่ากินในชีวิตประจำวัน ค่าโดยสารแพงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไม่พอ
เท่าไหร่ที่เราคิดว่ามันจะ cover ครอบคลุมค่าใช้จ่ายของเราคะ
ทุกวันนี้ก็ต้อง
เท่าไหร่ก็ไม่พอ
วันนี้ก็น่าจะประมาณ 40,000
คิดว่าน่าจะสักประมาณ 40,000 เพราะว่าโซนย่านช่องซีโนมันอาหารมื้อหนึ่งก็แบบ 70-80 แล้วว่าแบบทุกวันมันก็เยอะ
มีวิธีการบริหารเงินยังไงบ้างคะ
ถ้าเงินเดือนเข้ามาใช่ไหมผมก็จะแบ่งสมมติมี 5 ก้อนก็จะแบ่งเลย อย่างเช่นในชีวิตประจำวัน เท่านี้เปย์ตัวเอง เท่านี้ช้อปปิ้งเท่านี้เงินเป็นเงินเย็นที่จะไม่เอากลับมาใช้เท่านี้อะไรเงี้ยครับแบ่งไปเลยเพราะว่าถ้าเป็นก้อนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไหลไปเรื่อย
ไม่พอแน่นอน อยู่กรุงเทพเนาะค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างเยอะ การเดินทางเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายแล้วคิดว่ายังไงก็ไม่น่าพอ
แล้วอยากได้เงินเดือนสักเท่าไหร่คะ
40,000อะไรอย่างเงี้ยน่าจะพอกับการต้องใช้ชีวิตในกรุงเทพถูกปะ
คิดว่าน่าจะพอนะครับ ถ้ามีบ้านว่ามีรถอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีหนี้อยู่ได้ครับ คิดว่าถ้าเกิดจะอยู่ในกรุงเทพแบบสบายๆ50,000ขึ้นครับ
ไม่พออยากได้สัก40 up ก็จะแยกอันนี้เป็นเงินเก็บแล้วก็เงินใช้แต่จริงๆก็ไม่มีวิธีบริหารที่ดีเท่าไหร่หลักๆก็เช่าคอนโด skincare
ไม่พอใช้ครับผมเพราะว่าแค่ค่าครองชีพกับค่าเช่าบ้านก็หมดแล้วครับ
ไม่พอค่ะ แค่ค่าเดินทางอย่างเดียวต่อวันก็ 200แล้วค่ะ ได้แค่ 20,000 อย่างเดียวก็คือไม่มีโอกาสที่จะไปเที่ยวเล่นหรือว่าใช้เวลาพักผ่อนกับเพื่อนเลย
เราคิดว่าอยากจะได้สักเท่าไหร่คะถึงจะเพียงพอ
50,000 60,000
50,000 บาทครับ
จริงเป็นเด็กจบใหม่ได้ประมาณเนี้ยก็ยังถือว่ารู้สึกว่าพอจริงอยู่แบบที่บ้านกับพ่อแม่ก็เลยยังไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องที่พัก แต่เราจะไปเที่ยวค่ะก็คิดว่าไม่น่าจะได้ ถ้ารู้สึกว่าอยากช่วยเหลือที่บ้านด้วย อยากได้สักประมาณ30,000
เรามีวิธีการบริหารเงินของเรายังไงในแต่ละเดือนให้มันพอใช้
ต้นก็น่าจะเหมือนทั่วๆไปเลยก็คือได้เงินมาค่ะ ก็เก็บไปก่อนเลยส่วนหนึ่งเงินออมแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งสำหรับค่าที่มันต้องจ่ายอะค่ารถกับค่ากินข้าวแบบเวลาออกมาทำงาน ที่เหลือก็แล้วแต่เราบริหารแบบเอาไปเที่ยวเล่นหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่
เอาละค่ะ เสียงแตกกันอยู่นะคะ บางคนก็บอกว่าพอใช้ บางคนก็บอกว่าไม่พอใช้ เอาจริงนะว่าถ้าฟังจากคำตอบของหนุ่มสาวชาวออฟฟิศเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถแกะได้เป็นอยู่ 2 ประเด็นใหญ่ ๆ ด้วยกัน หากพื้นเพเป็นคนกรุงเทพนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายภาระหนี้สิน ทรัพย์สินอะไรที่เป็นก้อนใหญ่ ๆ นะคะ นุ่นคิดว่า 20,000 เนี้ยก็น่าจะเพียงพอ แต่อาจจะไม่เพียงพอนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ยเอาไปใช้จ่ายเหมือนแบบเที่ยวเล่น หรือว่าแบบช้อปปิ้งตามใจตัวเองขนาดนั้น หากเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ หรือคนกรุงเทพเองที่แยกออกมาจากครอบครัวออกมาอยู่เองต่างหากหนึ่งในค่าใช้จ่ายที่จะต้องคิดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการหาเช่าที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นการเช่าหรือจะเป็นการซื้อ โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยนะคะ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เพราะว่าเป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองเศรษฐกิจของประเทศด้วย จะมีราคาสูงกว่าพื้นที่อื่นๆค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ อีก เช่น ค่าครองชีพที่สูงขึ้นสูงขึ้นในทุกๆวันนุ่นยกตัวอย่างเลยอย่าง 4-5 ปีก่อนเนี่ยเราอาจจะทานกระเพรา 40-50 บาทยังพอมีอยู่นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันอาจจะหาราคานี้ได้ค่อนข้างที่จะยากขั้นต่ำๆเลยนะคะ ในโซนออฟฟิศหรือว่าย่านธุรกิจเนี่ยนะคะ ก็ต้องมี 70-80 บาทขึ้นไปแล้วค่ะ ค่าเดินทางโดยสารโดยรถสาธารณะในกรุงเทพ ค่าใช้จ่ายก็ไม่เบาเลย หรือว่าถ้าเราจะขับรถขับราเองก็ตามเนี่ยนะคะ ค่าใช้จ่ายคือบานมากๆค่ะทุกคน นอกจากนี้ก็ยังจะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นในเรื่องของพวกแบบภาษีสังคมนะคะ ออกไป hang out ปาร์ตี้กับเพื่อนนอกบ้านนะคะ ในคืนวันศุกร์ค่ารักษาสุขภาพท่องเที่ยว ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น หรือว่าเป็นการวางแผนทางการเงินของเราให้มีพื้นฐานที่แน่นมากยิ่งขึ้น และเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ เห็นแบบนี้ก็ทำเอาหน้ามืดไปนิดนึงเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ หนุ่มสาวชาวออฟฟิศที่นุ่นได้ไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะได้กำลังใจจากดามไปเต็มๆเลยค่ะ แค่ดมและทำตามนะคะ ก็ได้กลิ่นความรวยลอยมาแล้วค่ะ ยังไงนะหรอ นุ่นก็มีวิธีการจัดการการเงิน หรือว่าการบริหารเงินแบบฉบับมนุษย์เงินเดือน ที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่าย ๆ มากระซิบบอกกันค่ะ โดยการแบ่งเงินออกมาเป็น 3 ก้อนนะเงินก้อนที่1นะคะหักมาเลยค่ะ 50% คิดง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ 10,000 บาท เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ ที่จำเป็นเน้นนะคะว่าที่จำเป็นยกตัวอย่างเช่น
เน้นนะคะว่าที่จำ
ค่าเช่า ค่าเดินทาง ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ โอ้โหทำไมรู้สึกว่าแบบไล่ไปไล่มามันเยอะจังเนาะนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องจดรายรับรายจ่ายของเราในทุกๆวันค่ะ เราจะได้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วอันไหนจำเป็น อันไหนไม่จำเป็นนะคะ ไปต่อก้อนที่2นะคะ 30% นั่นก็คือ 6,000 บาท เมื่อกี้นุ่นบอกว่า 50% เนี่ยนะคะ เอาไปใช้ในสิ่งของที่จำเป็น แต่ว่าก้อนนี้นะคะ 30% เราจะเอาไปใช้จ่ายในสิ่งของฟุ่มเฟือยค่ะ เข้าทางเลยนะคะช้อปปิ้งสิคะรออะไร รองเท้าไหม กระเป๋าไหม
เคยเป็นไหมคะว่าเราไปห้างเนี่ยนะคะ น้องกระเป๋าใบเนี้ยรู้สึกว่าแบบกวักมืออยากจะกลับบ้านด้วยทุกครั้งเลย
ไปทานข้าวดีๆสักมื้อนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าภาษีทางสังคมเหรอ ไม่กลัวหรอก แต่อย่าลืมนะคะว่าให้มันอยู่ครอบคลุมภายใน 30% ของเราในแต่ละเดือนค่ะ เพราะว่าถ้าเกินนะคะ หมดสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าของที่เราอยากได้เนี่ยมันเกิน 30% เนี่ยส่วนตัวนุ่นเองนะ อันนี้คือส่วนตัวนะ ก็คือเดือนนี้จะไม่ใช้ จะไปใช้เดือนหน้าแทน ทบไปครบแล้วก็ไม่เดือดร้อนแล้วด้วย เดือนนี้ก็คืออดทนไว้ก่อน อดทน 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 ฮึบฮึบฮึบ ยาดมอะไรนะ ยาดมคนแซ่รวยนะคะ รวยเงินรวยทองตัวแม่ตัวหม่ำตัวท็อป 6 50 30 และเหลือ 20 ก็คือเป็นก้อนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ 4,000 บาท อันนี้นุ่นขออนุญาตซอยย่อยออกมาเป็น 2 ก้อนเล็กๆนะคะ ก็คือ 4,000 แยกออกมาเป็น 2,000 กับ 2,000 เนาะ ไอตัว 2,000 แรกเอาไปต่อยอดทางความรู้นะคะ ไปซื้อคอร์สเรียนนะคะ หรือว่าทำให้เราเก่งขึ้นฉลาดขึ้นในทุกๆวันนะคะ อันนี้ก็คือจะทำให้เราแบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็แบบ enjoy กับชีวิตมากยิ่งขึ้น ส่วนอีก 2,000 หลังนะคะ เอาไปลงทุน อันนี้นุ่นแนะนำเลย ถ้าเพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่วงการการลงทุน หรือว่าแบบการออมเงินต่างๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรายังมีความรู้ไม่มากพออะไรเงี้ย ก็อาจจะลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ ลองค่อยๆขยับขยายขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสูตรลับ 50 30 20 กฎเหล็กของการออม ได้เงินเดือนมาลองทำวิธีนี้กันดูนะคะ ได้ผลยังไงสามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะเผื่อใครยังไม่รู้จักดามนะคะนุ่น snapshot ให้สั้นๆเลยนะคะ เขาเป็นแอปพลิเคชันนะคะ นอกจากจะออมเงินลงทุนแล้ว ก็ยังเป็นแอปที่ให้ความรู้ครบจบในที่เดียวนะคะ สามารถเข้าถึงง่ายๆเลย แล้วก็ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิทัลด้วย ลองไปโหลดเล่นกันดูนะคะ จริงๆมีหลายสูตรเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินที่อยากจะแชร์ทุกคน แต่ว่าขอเป็นคลิปหน้าละกัน เพราะว่าถ้ารวบจบครบคลิปในคลิปนี้คลิปเดียวมันอาจจะเยอะเกินไปเนาะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับนุ่นแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ